โอ้ ใหญ่คักตัวนี้พี่น้องเห็นบ่ โอ้ นี่เลยครับ รุ่นนี้นี่
หิ้วไปใส่คือบ่เห็น
ครับสวัสดีตอนเช้าครับผม ก็ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่องครัวบ้านผมครับ กับมื้อนี้ก็สิมานำเสนอได้อพี่น้อง เป็นการยามเบ็ดโฟมคือเก่าเลยครับ เหยื่อหมักหนังหมูได้อพี่น้อง ครับพอมันก็ใส่จากท่าที่จอดเรือเลยครับพูนขึ้นไปหาวังท่มบ่พ่อ
ฮอดวังสลาย
อ๋อพอเพิ่นใส่ฮอดไอ้วังสลายได้อพี่น้องอยู่ข้างหน้าเลยครับ
เฮ็ดสองหลังไปใส่ฝั่งมันตก
ตอนนี้พอเพิ่นว่าเบ็ดหายครับสองหลังได้อพี่น้องอยู่ฝั่งเบ็ดตก
คือบ่เห็นโฟมมันอยู่บัง อยู่บัง
ครับเพิ่นก็ใส่ไอ้น้ำโขนเด้อพี่น้องครับมื้อนี้นี่มีออเดอร์เด้อพี่น้องเพิ่นก็สั่งหลายอยู่ครับ <laughs> แต่ว่าสิได้ปลาให้บ่เดี๋ยวรอลุ้นรอชมเลยครับสำหรับผลงานเช้านี้ครับ
ล่มบ่เมื่อคืน เบ็ด
ครับใส่น้ำฮูซี่นี่มันก็สิใส่ยากๆแหน่เด้อพี่น้องเพราะว่ามันหาแนวพันยากหาแนวเกาะยาก
อยู่ มาไหน โอ้มันคือปิ้วออกมา
นี่ ครับเวลาเก็บนี่ก็สิยากแหน่เลยครับเพราะว่า ลมมันแรงเด้อพี่น้องมื้อนี้มันก็พัดโฟมเลยครับมาอยู่กลางบัดนี้ก็เก็บก็ยากยากเวลาเก็บนี่ เวลาเก็บนี่มันเก็บยากเด้ครับบ่คือจั่งเราย่างเลาะฝั่งเก็บเอาเลย ตัวนี้พายเรือเด้อพี่น้องพายเรือเก็บ ไอ้หลังน้ำโขนนี่เป็นจั่งใดครับ ดึงแน่บ่ เป็นตาแฮงเด้อพี่น้องนี่หลังนี่
มันก็ต้องยกมัน ดึง
ดึงบ่ <laughs> โอ้ย ผู้เพิ่นสั่งไว้แล้วเด้อพี่น้องนี่
โอ้ลำนี่
อู้ยนานไปว่าตัว นี่เลยครับหลังอยู่ในโตเด้อพี่น้องลำแล้วครับ อุ้ยใสสวยด้วยครับนี่ กดแม่น้ำซี่เด้อพี่น้องนี่
นี่ต้น
นี่เลยครับ อยู่ในโตเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ เรียกว่าคันเพาะยัดแต่น้ำโตแถวๆนี้เนี่ยโอ้คักเลยแหละพ่อ เลือกใส่แต่น้ำโตนะ เลยครับแถวบ้านพี่น้องนี่หาใส่ได้เด้ครับถ้าว่ามีซีมีห้วยหรือแม่น้ำใหญ่ๆนี่ รับรองครับว่าได้เท่ครับ เหยื่อหมักหนังหมูครับ
นี่ครับพี่น้องเหยื่อยังเหลือคือเก่าครับ
นั่นครับ อ่ะ ดูครับเพิ่นก็ยัดน้ำโตด้วยพี่น้องเพิ่นว่าปลากดนี่มันมักอยู่น้ำโตมักอยู่น้ำไอ้เหืบหินบ่พ่อ
คือ
น้ำโศกหินน้ำโตด้วยพี่น้อง
ยามมัน ขึ้นมันก็ออกหากิน
ไปเดี๋ยวติดตามชมครับ สองหลังได้ตัวหนึ่งเลยครับ เป็นจังได
ลำ
บ่ล่ำ
เฮ้ยลิ้นจะขาดเสือก
ขาดเสือกได้พี่น้องเนี่ยเห็นเนาะ
ถ้าเกี่ยวไว้แบบนี้แหละ
นี่เลยครับ
มันหักกับไม้
ขาดเสือกได้พี่น้อง เสือกเพาะน้อยน้ำแน่เลย ลังแต่ลังเก่า
ลำเก่า
กับเสือกลังเก่าด้วยพี่น้อง เบอร์9ไดลอนขาวนี่เลยครับ มันน้อยโพดครับ ถ้าอันนี้ผมว่าน่าสิเบอร์12เลยครับลัง12นี่กำลังพอดีครับ รุ่นใหญ่ๆนี่ก็เอาอยู่เลยครับ แต่เสือกลังเก่านี่
ส่วนใหญ่ รุ่นนี้มันดิ้นหะไปหะมาขาด
บ่เหลือดอก สามหลังขาดหลังหนึ่งเด้อพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง กับหลังนี่ก็ถึกอีกเด้อพี่น้อง <laughs> บังเต็บครับ <laughs> โอ้
แบบนี้ก็เอา
จ้องน้อยครับ
โอ้เสียปลาไปสองตัว
กับขาดวงหนึ่งหันนี่ก็ขาดได้พี่น้องพอดีพอเวลาเพิ่นใส่เลยครับเพิ่นไปเกาะนี่เลยครับ เกาะกับไม้ไว้ปึ๊บ ทีนี้เวลาปลามันดึงแล้วมันก็ลากไปพันกับตอข้างล่างอีกนะพ่อ เวลาปลากดมันถือได้พี่น้องมันก็ลากไปพันข้างล่าง
อันนี้ ปลาดินหัวเศร้า
กับหากไม้ ทีนี้ปลามันดิ้นมันก็เฮ็ดให้ขาดเลยครับ เสือกนี่น้อยน้ำแน่เลยครับลังเก่า ถ้าลัง12นี้พอดีเลยพ่อ ดึงไปโลด ครับหลังข้างหน้านั่นก็ถึงอีกได้ครับ ดึงยิบๆอยู่ในไอ้ที่น้ำหลัก ให้น้องกด เป็นจังได ฮะ
ดึงไปพัน
ถึก ถึก โอ้ <laughs> นี่เลยครับน้ำโตเด้อพี่น้องบ่มีเหลือครับลำ
เบิ่งเด้อพี่น้อง ดึงไปพันครับนี่
นี่เห็นเด้อ
โอ้ยติดม่วงห่างไปสิฝวยเลย
นั่น <laughs> มองห่างนี่หลายเด้อพี่น้องน้ำฮูซีนี่ ครับหลังข้างหน้านั่นก็ถึก เห็นบ่พี่น้องดึงยิบๆอยู่นั่นน้ำหลัก ใหญ่บ่พ่อ
เหนียวแห้ง
โอ้ยหลุนงามๆเลยครับ นี่เลยครับมันมักอยู่ตามตอตามนี่เลยครับปลากด เพื่อเธอไปนางอีกสันหนึ่งได้บ่
ได้
รุ่นงามๆเลยเนาะ ปลาเนี่ย ครับผมว่าน่าสิถึกหลายอยู่ดอกมื้อนี้นี่ถ้าว่าบ่ขาดเด้อพี่น้อง ย้านแต่มันขาดเลย
ยามมาได้จักหลัง6-7หลังขาดสอง
เพราะว่ายามได้6-7หลังเลยครับขาด2แล้ว ดึงยึบๆๆอยู่นะ <laughs> จังน้อยโอ้ดึงไปสิเนาะ
ไง หลักไง
อ๋อลักไงเห็นว่ามันติ่งปึ๊กปึ๊กปึ๊กอยู่นั่น พูนพูนเห็นบ่ <laughs> เอาพี่น้องมันดึงตึกตึกตึกอยู่นั่นเห็นบ่ มันได้กับถ้าแบบสีนี่ จึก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 อยู่นั่นนั่น <laughs> เอา ดึงอีกวะ อื้อมึงดึงให้พอเอา <laughs> ไอ้พอว่าใหญ่
ฝุ่นคือบ่เห็นดึง
ฮะ
บ่ทางฝุ่นคือมีตีนอยู่
จักแล้ว อ้าวมันก็สิถึกเรื่อยๆอยู่วะจั่งใด ครับหลังนี้เด้อพี่น้องเอามาลุ้นครับว่าสิน้อยหรือสิใหญ่นี่ เปรียว่ารุ่นงามๆแหละ2นิ้วนี่แหละ ดึงตึกๆอยู่งั้น
แม่นเกี่ยวไหม
หึ
เกี่ยวไหม
นานเกี่ยวไม้ ติดไม้เด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย อะญะเลยบัดนี้ ขาดเด้อ เห็นบ่
อื้อหือ
ใหญ่บ่
ติดมองห่างเอ๊ะ
ลงอีกแล้ว <laughs> นี่ครับลงเรื่อยๆพี่น้อง แต่ว่าน้ำก็บ่เลิกเด้อครับ ใหญ่บ่พ่อ
มองหาใหม่
ป๊าดนี่ <laughs> รุ่น2นิ้วเลยครับพี่น้อง กดรุ่นงามๆเลยพี่น้อง ไม่ <laughs> ไม่บอกว่าถือเพราะว่าบ่ถือเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> นี่เลยครับ
ดีเนาะ
น้ำโขนนี่บ่เหลือเด้อครับพี่น้องเห็นบ่ โตใต้น้ำนี่ ปรากฏมันมักอยู่ไปซี่เลยครับบ่มีพลาดเลยครับ ยิ่งเฮาเจาะๆใส่ก็ได้เด้เนาะพ่อ
อืม
เลือกใส่แต่หม้องโตหม้องนี้นี่ ครับรับรองว่ามี 100% ครับ พูนกดเหลืองงามๆเลย ปลดยากยากเด้อครับนี่เสียเวลานำไอ้ปลามันถึกนี่แหละครับปลดยาก
กินฮอดไส้ ฮอดกระเพาะ
ครับตอนนี้ก็ลำเด้อพี่น้องลำแต่จ้องน้อยครับแถวนี้นี่ กับยามมาเบิ่งงานในสายพุ่นนี่เงียบกริบเลยพี่น้อง <laughs> 10 กว่าหลังก็เลยครับฟ้าวหมดครับ ยามมาเบิ่งงานนี่ เพราะมันว่าไอ้แถวนี้เขาเล่นดุบ่พ่อ
ปลาแง้วนะคล้อง
ไอ้ปลาเหี่ยวเพิ่นเล่นดุครับ
ใส่บ่กูเนาะ
ไอ้ปลามันอาจสิหูเหยื่อหรือว่าลึงเหยื่อเลยครับ
ใส่เฟียเนาะ มองคือกันใส่เฟียบ่คือดอก นี่คือหยัง
นี่ครับหลังหนึ่งอันนี้ก็ถึงน้ำเหอะนี่เลยครับแต่ว่าปลาบ่ค่อยใหญ่ครับแถวนี้นี่
ใส่ บ่ใหญ่ดอกอยู่นี่
ครับถืออีกแล้วเด้อพี่น้องนี่
จะรุ่นหน่อย
เสือกจนฟุยหมดเลยเนาะ
อุ้ยแล้วเกี่ยวใหม่เนาะ จะได้เปลี่ยนใหม่
ครับหลังข้างหน้านั่นก็ถืออีกเด้อพี่น้องนี่เห็นบ่ บางหันดึงตึกๆอยู่นี่ <laughs> จักผีหลอกหรือจักหยังเว้ย <laughs> เอา โอ้ถืออีหลีเหาะหลังนั้นดึงตึงตึงตึงเลยนั่นเห็นบ่ เย็บเย็บเย็บอยู่ กับยามเบ็ดโฟมนี่มันสิมันเด้อพี่น้องแต่ว่าปลามันถึกนี่มันสิดึงจึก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 อยู่ไปซั่นแหละ ปลามื้อนี้บ่งามเท่าเมื่อวานเนาะ
อืม
มีแต่ใส่ มีแต่รุ่นจะล้างเลยครับนี่บ่ถือว่าใหญ่เด้อพี่น้องปลารุ่นนี้ พู้นอู้ขอดึงแฮงว่ะตัวนี้ อาจสิเอฟอยู่ดอกเพาะ ถ้าดึงแฮงรุ่นนี้นี่
โอ้
ยากยาก
ฮอดกระเพาะเนาะ อันนี้มันเวลาเราดึงมามาเกาะก็แย่งเอิกมัน
ปั๊บไม่
เกี่ยวมาแต่ฟัง
ถือบ่ปิวมาแต่ฟังพุ่น
โอ้
ฮะ
เกี่ยว
<laughs>
โยนไว้มันก็มันโอ้
นี่ครับหลังข้างหน้านี่ครับเอาแล้วดึงแฮงคักขนาดวงหนึ่งหันนี่
ไหน
ไปได้
เป็นโอ้ถือ
ถือ ใหญ่บ่พ่อ
รุ่นว่านุ่งหัน
โอ้ ถือแค่พี่น้อง แต่ว่าป้าบ่ค่อยใหญ่เลยครับสายนี้นี่ นี่ <laughs> โอ้งามอยู่พ่อ ใหญ่กว่าตัววงหนึ่งหันอยู่ดอก นี่แหละครับเบิ่งมันพันได้ดอกปลดยากยากนี่
ต้องปลดแบบนี้แบบนี้
ฟังพุ่นจะได้บ่เห็นติ่งบ่เห็นหยังเลยบ่ เนาะเงียบคัก <laughs>
เกี่ยวไว้น้ำงาใหม่เนี่ยน้ำหากใหม่
โอ้ ใหญ่คักตัวนี้พี่น้องเห็นบ่ โอ้ นี่เลยครับรุ่นนี้นี่ รุ่นนี้น่าสิหาโตนี่คือ4โตกิโลเลยเนาะพ่อ
หาโต
ใหญ่ยังได้พี่น้องนี่เห็นบ่กดเหลืองครับ อู้หลังนี่น่าสิลำคือกันเลยพ่อเบิ่ง โฟมไอ้จนมันจมเลยเด้อพ่อเห็นบ่ จมครึ่งหนึ่งเลยนะ แต่ว่าคือบ่ดึงออก ครับพอเพิ่นว่าน้ำขึ้นในประมาณฝ่ามือหนึ่งเลยครับ อื้อใหญ่แฮงว่ะพ่อ สะออนเด้อพี่น้องเบิ่งว่าเห็นบ่
เหลืองไว้ฮื้อครับเนาะ
ไอ้พ่อแข้งคุให้เบิ่งนี่ ไอ้ อู้ย <laughs> ครับ ต้มใหญ่หนึ่งแล้วครับ ครับมันบ่ดึงคือมื้อวานเด้อพี่น้องมื้อวานนี่พอเพิ่นใส่นี่เพิ่นบ่ได้เกาะมันก็สิดึงเพ่นพ่านเลยครับ <laughs> ถึกนี่ลากไปทั่วทีปครับ แต่ว่ามื้อนี้ พอเพิ่นใส่แล้วเพิ่นเกี่ยวไว้ เวลามันถึกมันก็บ่ค่อยรู้ดอกครับหลังๆ
ว่าทนน้ำนี่ มันบ่เกี่ยวกับน้ำเต็มนี่
ถืกบ่เป็นว่าแม่นมันถืกได้นี่ ฮะ คือจมไปสิพ่อวะ
ไม้มันใหญ่เนาะ
โอ้ยฟาวได้พี่น้อง
ไม้มันใหญ่น้ำมันขึ้นมา
ครับเดี๋ยวก็ลุ้นไปเรื่อยๆเลยครับ ครับตอนนี้ก็ยามมานี่หลายหลังเลยพี่น้อง
เงียบกริบ
เงียบกริบเลยครับสายพุ่นนะ จากนี้ออกไปโค้งพุ่นเลยครับเงียบเลยเด้อพี่น้องครับ บ่มีปลากินเลยครับ นี่ครับเบิ่งหางมดแดงเด้อพี่น้องอู้นู่นครับ คักเลยพุ่นแต่ว่าไม่สาวจักสิถึงบ่ ห้างนี่ก็ไข่พอนี่อุ้งตุงอยู่นี่
ถึงหมดเลย ยื่นแย่ภาคล่างก็ถึงอะเจ้า ยื่น
ของหมู่เพิ่นไม่สาวยาวบ่
ของไผ
ที่ว่าเพิ่นแย่นี่
บ่ เราจังซั่นนี่สองหั่งถึงของไผ
คักเลยแล้ว
โอ้ลำ
นี่เลยครับถึกได้พี่น้องหลังนี้อู้ ใหญ่นำนะพ่อ นี่ <laughs> ยังใหญ่เลยได้พี่น้องกดเหลืองครับตัวนี้ ไม่ถ้าใส่ตุ่มไว้นะพ่อ
โอ้ใส่ตุ่มกันเข้ารุ่นนี้มันก็ม่วน
คักเลยรุ่นนี้ ย่อในสะเทือนถึงน้ำเลยได้พี่น้องแต่ว่ามันเข้าปรากฏนี่
แต่มันรุ่นนี้นี่ไปซูนแต่ตุ่มมัน จึกเลยเนี่ย เรียนให้หูเลย
เขาจนเกือบจุฝาแล้วเนาะ <laughs> เอา
สมัยตะกี้
เขาจนเกือบเต็มฝาเลยเนาะเดี๋ยวใส่ตุ่มในเวลาสมัยตะกี้นี่ใช้จนถึงเดือน12พุ่นน่ะ น้ำซีนี่แต่ก่อนนี่มันบ่มีเขื่อนพุ่นน่ะ เห็นแต่คนเฒ่าเลยเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
<coughs> ซ้ำนี่น้ำไหลแล้ว
ไอ้เขาคักจนได้หามกลับแม่นบ่พ่อ
หาบเอาก็มี
ได้หาบกลับมา เอิ้นหมู่อยู่บ้านมาซอยหาบอีกอู้
นี่เปรี้ยวหังหนึ่ง
เฮ้ย
ไข่ นี่ ต่ำก็เลี้ยวบ่เห็นมันบัง นี่แม่ห้ามบักนี่
ไอ้ โอ้ยกันอยู่พุ่นก็แย่คักหมดแล้วกันไปซี่นี่อยู่พุ่นมันบ่มีห้างไปซี่ บ่ค่อยมีนะ มันถ้าเบิ่งแต่ฝนตกแล้วนี่กลับไปนี่เปรี้ยวไปแย่นี่คักเลยแหละ ไม่สาวเขาบ่แม่นคือบ้านเฮาเด้อ ขอยาวๆตรงๆ เลยไปเอาเหยื่อหมักนี่แหละไปใส่นำนี่เอ้ย คักเลยแหละ
น้ำโยกฟ้าดิน
ครับตะเวนก็เริ่มสวยเลยเด้อพี่น้องว่าแม่นเกือบ2 โมงเช้าแล้ว <laughs> กูเบ็ดยังบ่ทันแล้วอยู่ครับเด้ โอ้ย บ่ค่อยเข้าท่าเด้ครับมื้อนี้พี่น้อง ตั้งแต่ยามมาจากฝั่งนี้นี่กำลังเห็นตัวเลขนี่เลยครับนี่อยู่ข้างหน้านี่เลยครับ เดี๋ยวไปชมครับว่าสิใหญ่บ่
เจ้าว่าไม้แนวใดมันกินแนวเครียด
นี่ครับหลังนี้ถึกได้พี่น้อง
อืม
หลังแรกของฝั่งนี่ <laughs> ถึงตัวเลข <laughs>
ขนาดเพิ่นดึงจนว่า
อย่างใหญ่เลยก็ <laughs> ปานนั้นเพิ่นดึงแฮงอยู่เนาะ ตาย
รุ่นนี้แหล้วฟัง
ครับเพิ่งเห็นตัวเลขได้ครับนี่ฝั่งนี้นี่ ยามมาได้ประมาณใน20หลังเลยครับเพิ่งเห็นตัวเดียว
จ้องนั่น
กินเลิกสำนา กับฟังพี่นี่เงียบกริบเลยเลยพี่น้อง บ่มีติ้งเลยแนมไป
อันนี้บ่ได้
กับหลังนี่ถึกเด้อพี่น้องแต่พอเพิ่นว่า ตายครับตัวนี้ ใหญ่นำสำเนาะ โอ้ยเลยบ่มันซ้ำเด้อพี่น้องเอ้ย
ตายใหม่ๆนี่
อย่างใหญ่เลย
มันเกาะอยู่ใส่กันมันดิ้นแห้งดิ้นแห้งก็เมื่อยติ
นี่เลยครับ เลยบ่มันซ้ำเด้อพี่น้องนี่ <laughs> ตัวอย่างใหญ่เบิ่งเบ็ดแน่ <laughs> กองจนกระสอบหนึงแล้วพี่น้อง ป้าไดโล น่าสิถึงอยู่ดอกเนาะ
ได้
ป้าก็ได้ต้นนี้ก็น่าสิถึงอยู่ดอกประมาณกิโลเลยครับ
ดอกใหญ่เลย
ครับเพิ่งเห็นตัวที่สองเลยพี่น้องฝั่งนี้นี่ ตัวนั้นปอมเบ็ดให้ปอมมง
ปอมเบ็ด
ฮะ
ปอมเบ็ด
ใหญ่แฮงว่าตัวนี้ เพิ่งได้ตัวใหญ่ๆสองตัวเลยเด้อพี่น้องหลังหน้าแม่นมันถือกว่าโพ ฮะ หลังเลงนี่นะเสียงดึงตึกๆอยู่ตัวน้อยบ่
โยนไว้น้ำหูหิน
ถึกแล้วว่ามันลากออกไปเนาะ ครับตัวนี้ก็เก็บโฟมเลยพี่น้องเก็บเบ็ดเลยครับ เสียงไผวะ ครับเบ็ดก็ประมาณ100เลยครับเนี่ย <laughs> ปลาได้อยู่ด้วยพี่น้องประมาณโลกว่าเลยครับมื้อนี้เดี๋ยวนะ ปลากดใส่สวยๆเลยครับ นี่พี่น้องตัวใหญ่ก็ นี่เห็นบ่พี่น้อง กดนี่รุ่นงามๆเลยครับ เห็นบ่ส่วนมากนี่หลายแต่ตายเด้อพี่น้องเพราะว่าปลามันกินเล็กปลากดนี่ เห็นบ่ รุ่นงามๆเลย ไป เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากพี่น้องด้วยครับ ก็สามารถติดตามผมได้อีก ผมติดตามผมกับพ่อได้อีกช่องทางหนึ่งได้พี่น้อง ทางเพจเลยครับ
เพจครัวบ้านผม
อ่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเลยครับ จังใดก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ ก็ฝากกด Subscribe นำด้วยพี่น้อง อ่ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเลยครับ สำหรับผลงานเช้านี้ครับ วางโลกลัวๆเลยครับ ไป ครับ บ๊ายบายครับ สวยแล้ว